ปั่นมาเราก้มปันกาพักกับหนอเด็ดเกวนสุยามาดีคือหาน่ไม่หาเน่ปันปนนี่ยน่ะ่าอนใช่ไหกยกาพักกับเราฮะเนี่ยมาเอาเลคืนกุ้ยกาพักกับเราฮะมาไปกรรมอ๋อมมาจมเกาหลดโดนเมื่อหลุดป่นากกขกูฮะนดูมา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 ไหนูยาหย กางเข้าใจเข้ามาเปน็นยอบก้นสูยาวะนเะออไปกัญยาเจะรู้ก้นสูยาไห,าหาในทองมันมียาหัไขว,ว้เสยๆพอในทองมันมียาหกไขในเปลีนก้นสูยาเยลยนบ้าเยอะเลยมามาชุ่มห,หัว,หว,หวปักเปิงปไปไหนโดดหนึ่งลำในเปิ่นปันขีฉามก็

Thấy không? Đồ mà không biết làm sao? Đồ đẹp mà không biết làm sao? Đồ đẹp mà không biết làm sao? Ơ, Nó đẹp phải đẹp mà nó lại đẹp hoàng sửa vậy? Chúc sư sư! Ơ! Đẹp mà không ngủ này anh ấy Chúc sư sư! mà này! Bố sư sư giao Ai này để khoan thu! có ơn เจ็ดด้วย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 อืมเจ็ดด้วยอันนี้เจ็ดด้วยอันนี้รวิเขาทำมีวาไหมเจียเขาได้เยเจหูขมด้ือลมันเหลดอยคนเห็นนี่กมดกตีนไหพากันา้วนเนมันได้เป็นคบไหพาถบยเ็น้มมันตามึม้มันตาด้วยเ้ยวยเ่วยเต้ ไอันนี้กูเมือนกันเนี่ยก็ได้จันโอ้อุ๊บพ่อื้อบนในั่นเองมือนเออนั่นะอ๋อมาพ่นั้นบขื้อขึ้นกันไอ้หังไม่หลไอมาหัดจยกันด้วยนู้นนี่กูมืนรู้วะเฮ้ยมันจะไรมันอย่าหัวไข่ดีเลียวมันนะไ้หังไปพังืนนี่เหมือนกันย่ะกาอยู่วัาเดียวกันเย้เลียวกะอยู่วังเดียวกันเลยที่เคือมือเดียวกันน่ะ มือยันมือยาวเงินเมือนะอ๋อเอ่อมาเอ่อเอมือน่ะมือหน่ะมือหน่มาไอ้กูชกมือลูรู้วิธีทำไห้มชกเไ้พนั้นบพนั้นสูมมือแล้วมือแล้วเนียกุยกาโปอขึ้ปอไวพางอ่ำนั้นมาดพองตีนปวกนาเนี่ยยเคือย่าไปเต้ากหูวให้เลยนะ เราก็ปวดมันตายเลยมื่อเมื่อรดเครื่องหนึ่งลำในเปิ้นปันขี่สามก็เมื่อเอาเมื่อไอเมื่อมาไปเมื่อไงล่ะเมื่อเาเมื่อลวดเครื่องไหนไปรวดเครื่อมันเอาไอ้เลยไปขับได้ปันเขละมันเขยไอเหมือนพมาบันทมาบันเทงแหละตาเมื่อฮะมันจะเอาช้เดี๋ยวเลยทั่มรวเครื่องเมื่อส่งคูเท้ามันท่เอทั่มมไงมอไอ้เม

เ,เมื่อาาเขาบอว่าเขเปย็ยกเงนสุยาเนี่ยเมื่อเขาสุยา,ากินเราไอ้ขอบใจถึงผู้ก่ำแถมปันแหังล้านสายวันเลี้ยงซอยแถมมาเฮงเงินตอนตาเตเอียดปับยอมสีตอนปันลูกอ่อนห้องเฮียนปางสวนดกได้เข้าใหม่ในปีสองหิงบตอนต่างเงินหนึ่งแสนปี้ขอบใจใหญ่นำค้าไม่สุค่า ทางเสว่าพี่น้องของเขาไล่ใ,ใส่ยซึ้งปอ้อนเต็กก็หลีเขาขันในปว่าในซึง้งเขามาดีอยู่ทุกได้ก็หลีชันโมวีในค่ะอ๋อเจ้า,า,าก็เต็กชับสะพ้ายได้ในค่ะอ๋มนั้นทางใต้ไปลิขิตในก็กดติดตามได้ค่ะได้ก็หลีชันโมวียินดีครับวันล้านสายวันเลี้ยงอ่มนั้นใจาลากเกี่ยวนางเย็นเปลี่ยนล้านขายสั่งการบริคลาอย่าอย่าไต๊ะปับไต๊กูเจอเจอหมายล้านสามชี้เจ็ดสามชี้เปด โฮองกําก่อกาดดวงเวียงลาเซลหมายเพื่หนึ่งหนึกก่งเจ็น้อแก่สิบเจ็ดสิดเนต่าง40่ปอกหาเวียงลาเซลกับ10บไลตี0 8 2นแปดสศูนย์หกกิ่งแพ้หนึ่งสี่ห้าศูเจเลอเสนันมีแทียง0ูนย์เก้าห้าสองหกสองสองสามหนึ่งนเจ็ดแปดสเี่จ่เกหห้ในดิคาออ